สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 30 เมษายน 2025 วันนี้ Fear Greed Index 56 จากเมื่อวานนี้ 60 เรื่องแรกมาพูดถึงหน่วยงาน SEC กับการอนุมัติ Crypto ETF ย้อนกลับไป 21 เมษายนก่อน 21 เมษายน คุณพอล แอตกินส์เข้าพิธีสาบานตนเป็นประธาน SEC พอล แอตกินส์เป็นประธานที่เลือกจากลุงทรัมป์นะแต่งตั้งโดยลุงทรัมป์ แล้วตอนหลังสวก็อนุมัติ นะ ผลปรากฏ 3-4 วันให้หลังวันที่ 25 เมษายน หน่วยงาน SEC นะครับ เลื่อนพิจารณากองทุน ETF ของทั้ง Polkadot และ Hedera HBAR ส่วนเมื่อคืนนี้ 29 เมษายน หน่วยงาน SEC เลื่อนพิจารณากองทุน ETF ของทั้ง XRP และ Dogecoin ของเรา เหตุผลที่เลื่อนนะครับ เขาบอกว่า เพื่อขยายเวลาในการวิเคราะห์ผลกระทบต่อตลาด และตรวจสอบอย่างรอบคอบว่ากองทุนต่างๆ ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของหน่วยงาน SEC จบ นะ ตรงนี้มองได้หลายแบบ มองได้ว่าพอแอตกินส์ แกเพิ่งเข้ามา แกต้องขอเวลานอกขอเวลาพิจารณาก่อน นะตรงเนี้ย เป็นการเลื่อนพิจารณาไม่ใช่การปฏิเสธ แต่ก็หลายคนเนี่ยมองว่า ความที่ Dogecoin ถูกยื่นจากบริษัท Bitwise ส่วน XRP ยื่นโดย Franklin Templeton ถ้ามันยื่นโดย BlackRock เนี่ย ผลลัพธ์จะอีกแบบหรือเปล่า พอแอตกินจะรีบเซ็นหรือเปล่า เหมือนแกรี่เกนสเลอร์ เพื่อนๆทางบ้านคิดไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงข่าวดีของวงการนะครับ ข่าวจากรัฐอาริโซนาในสหรัฐอเมริกา ข่าวที่บอกว่า สภาของรัฐอาริโซนาเนี่ย ผ่านร่างกฎหมาย Bitcoin Reserve เรียบร้อยแล้ว เหลืออย่างเดียว รอลายเซ็นของผู้ว่า นะผู้ว่าเนี่ย อาจจะเซ็น หลังคลิปนี้จบ อาจจะเซ็นพรุ่งนี้ อาจจะเซ็นสัปดาห์หน้าไม่มีใครรู้ นะครับ แต่ถ้าท่านเซ็นเนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่ารัฐอาริโซนารัฐที่มีเงินในคลังประมาณ 31,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สามารถลงทุนกับ Digital Asset อย่าง Bitcoin ได้ up to 10% หรือถึง 10% ประมาณ 3,150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ร่างกฎหมายฉบับนี้ไม่ระบุว่าเขาต้องลงทุนเฉพาะ Bitcoin เขาสามารถลงทุนกับ Bitcoin ETH Altcoin ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง NFT นะครับ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า สมมุติมันผ่านสมมุติว่าท่านเซ็นเนี่ย การแข่งขันต้องเกิด รัฐในสหรัฐอเมริกา แข่งกันทุกรัฐ ทุกรัฐเนี่ยแข่งกันเรื่องกีฬา แข่งกันเรื่อง การศึกษา เรื่องการท่องเที่ยว สำคัญสุด แข่งกันรวย แข่งกันเรื่อง budget balance นะ ถ้ารัฐไหน มีเงินมีกำไรหรือบริหาร budget ได้ดีเนี่ย คนก็ย้ายมามากขึ้น โรงงานมาตั้งฐานการผลิตมากขึ้น บ้านก็แพงขึ้น เศรษฐกิจดีขึ้น ถ้า Bitcoin Reserve ผ่านของ Arizona และ Bitcoin เป็นขาขึ้นเนี่ยเพื่อน นึกภาพว่าการ FOMO ของแต่ละรัฐ มันจะเยอะขนาดไหน รัฐอื่นๆ จะต้องอิจฉาอาริโซนาขนาดไหน นะครับ ทีนี้ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือ ความที่ผู้ว่าการรัฐคุณเคตี้ฮอปส์ เธอเป็นเดโมแครต ส่วนร่างกฎหมายฉบับนี้ มันถูกร่างจากสสของฝั่ง ริพับลิกันในรัฐแอริโซนา นะตรงนี้ มันมีความเป็นไปได้ว่าเธออาจจะไม่เซ็น หรือเธออาจจะวีโต้วีโต้คือปัดตก นะครับ และความที่คุณเคตี้ฮอปส์เนี่ย เธอไม่เคยออกมาแสดงจุดยืนเลย เรื่อง Crypto เคอเรนซี ไม่เหมือนผู้ว่าการรัฐอื่นๆ เราเลยไม่รู้ว่าจุดยืนของเธอเป็นไง ตอนนี้มันมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวไหม เธออาจจะ ต่อต้านลุงทรัมป์หรือเปล่า หรือต่อต้านร่างกฎหมายฉบับนี้หรือเปล่า นะครับ ตรงนี้มีลุ้น ทั้งนี้เสียงส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าน่าจะผ่าน เธอน่าจะเซ็น และถ้าเธอเซ็นอย่างที่ผมเรียน รัฐต้องมีการ FOMO ประเทศอื่นๆต้องมีการทำตาม 2 ปีจากนี้ไปเพื่อนๆนึกภาพ เกิดสัก 10-20 รัฐ มี Bitcoin Reserve เนี่ย supply ของ Bitcoin อาจจะลดลงโดยมหาศาล ราคา Bitcoin อาจเป็นขาขึ้น พวกเรานักลงทุนตามดำ อาจจะมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือเปล่า เพื่อนๆทางบ้านคิดไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Girl, just making noise. Start making sound effects. Girl, just making.